อีกอันนึง I have a dog. I have a dog. Have ที่นี้เป็นกริยาแท้ ซึ่งแปลว่ามีนะคะ ในประโยคนี้ก็จะแปลว่ามีหมาแค่หนึ่งตัว ทีนี้มาดูตัวสีส้มนะคะ มาดูตัวสีส้ม นักเรียนคิดว่าตัวสีส้มเนี่ยเป็น verb ช่วยหรือ verb แท้เอ่ย
ช่วย
Verb ช่วย
Verb ช่วยค่ะ
เก่งมากค่ะ เพราะอะไรถึงรู้ว่าเป็น verb ช่วย
มีกริยาอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง
เก่งมากค่ะ ใครตอบคะ บวก200ไปเลยค่ะ รอบนี้
จิราวันค่ะ
โอเคค่ะ ถือว่าเข้าใจเนาะ I am singing am ตัวนี้จะไม่ได้แปลว่าเป็นอีกต่อไป am ตัวนี้มาช่วยคำว่า singing เพื่อที่จะบ่งบอกว่าเขากำลังทำอะไรคะ
กำลังร้องเพลงค่ะ
กำลังร้องเพลงค่ะ
เขากำลังร้อง ฉันกำลังร้องเพลงอยู่ โอเคค่ะ ทีนี้ถัดมามาดูตัวอีกสองตัวสุดท้าย ตัวนี้นะคะ เหล่านี้เราจะเรียกว่า regular verb นะคะ หรือภาษาไทยอ่ะเราจะเรียกว่ากริยาปกติ ปกติแล้วนะคะ กริยาจะมีทั้งหมด3ช่องถูกไหม จะมีช่องที่ 1 2 3 ช่องที่1บ่งบอกถึงอะไรคะ
ค่ะ
ปัจจุบัน
ปัจจุบันค่ะ
ปัจจุบัน ช่อง2บ่งบอกถึง
อดีต
อดีตค่ะ
อดีตค่ะ และช่อง3บ่งบอกถึง
อดีต
อนาคต
อนาค
อนาคต
ต
ก็ไม่ได้เชิงว่าเป็นอนาคตเลยนะคะ
เปล่า
ก็จะบอกถึงพวกประโยค passive voice participle พวกนี้นะคะ
Participle
เรามาดูกันว่าไอ้ตัว regular verb เนี่ย มันคืออะไร regular verb ก็คือคำกริยาที่เมื่ออยู่ในช่อง2 3แล้วจะเติมแค่อะไรเข้าไปคะ
เปลี่ยนรูป
ed ค่ะ
ดี
เติมแค่ ed เข้าไปแค่นั้น ง่ายไหมคะสำหรับเราที่จะแบบว่าเราไม่ค่อยแม่นเรื่องกริยา แล้วเมื่อเราต้องผันกริยาอย่างเงี้ย มันก็ง่ายใช่ไหมคะเราแค่เติม ed เข้าไปแค่นั้น มันก็สามารถผันเป็นช่อง2 3ได้แล้ว อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นว่า answer answer แปลว่าตอบหรือรับโทรศัพท์เนาะ เมื่ออยู่ในช่อง2 3ก็แค่เติม ed เข้าไปนะคะ ถัดมา irregular verb นะคะ มันแตกต่างยังไงกับ regular verb นักเรียนพอสังเกตเห็นไหมคะ
เปลี่ยนรูปตาม tense ค่ะ
กริยาผิดปกติ
เปลี่ยนรูปค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ กริยาตัวนี้นะคะ เมื่ออยู่ในช่อง2 3แล้ว มันจะแปลงรูปตัวเองไปก็คือไม่ได้อยู่ในรูปเดิมแล้วถูกไหม แต่ทีนี้มันจะมีบางคำที่อยู่ในรูปเดิม แล้วก็ออกเสียงเหมือนเดิม หรือไม่ก็อยู่ในรูปเดิม แต่แค่ออกเสียงต่างกัน เรามาดูว่ามันมีคำว่าอะไรบ้าง อย่างเช่นมาดูคำนี้ค่ะ begin แปลว่าอะไรคะ
เริ่ม
Begin แปลว่าเริ่มต้น
เริ่มต้น
เมื่ออยู่ในช่อง2มันจะแปลงรูปมาเป็นคำว่า began และเมื่ออยู่ในช่อง 3ก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็นคำว่า
Began
begun ทีนี้
Began
มาดูความ special ของมันอีกอย่างหนึ่งเช่นคำว่า cut cut แปลว่าตัด เมื่ออยู่ในช่อง 2ช่อง3มันก็ยังอยู่คงรูปเหมือนเดิมถูกไหมคะ
ครับ
และก็ออกเสียงเหมือนเดิมก็คือ cut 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 แค่นั้น
วัดค่ะ
ใช่ค่ะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ very very special มากเลยคำว่า read เมื่ออยู่ในช่องสองสามรูปเหมือนกันกับช่องหนึ่งไหมคะ มันยังเหมือน
เหมือนกัน
เหมือนค่ะ
กันกับช่องหนึ่งถูกไหม
ค่ะ
แต่เวลาอ่านมันอ่านแตกต่างไป อ่ะ ช่องหนึ่งอ่านว่า read สองสามนักเรียนคิดว่าอ่านว่าอะไรคะ
Red ค่ะ
เร เรเร
Red
เก่งมากค่ะ คนไหนตอบเอ่ย
ปัญญาพรค่ะ
จิรวรรณค่ะ
ได้ extra point กันเยอะมากเลยนะคะวันนี้อย่างเช่นว่า read นะคะ ก็จะเป็น red red นะคะ ก็จะแปลว่าอ่าน red ที่เราออกเสียงว่าสีแดงอะค่ะ red read red red ค่ะ โอเค ทีนี้ก็อย่างที่กล่าวไปว่ากริยาช่องหนึ่งก็จะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันถูกไหมคะช่องสองก็กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน
ปัจจุบัน ในอดีต
อดีตนะคะ
อดีต
แล้วก็ช่องสามก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จบลงอย่างสมบูรณ์นะคะ
ในอดีตค่ะ
หรือที่เขาที่เรียกว่า perfect ถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะทีนี้มาดูการใช้ ก็อย่างที่เคยได้พูดไปตั้งแต่ต้นถูกไหมคะว่า verb มันจะผันไปตามสถานการณ์ของมันถูกไหมก็คือจะผ่านไปตามช่องมาเลยหนึ่งสองสามมาดูโครงสร้างนะคะ โครงสร้างก็จะง่ายๆเลยประธานตามด้วย verb ประธานตามด้วย verb เติม s es s es คืออะไร ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ หรือประธานhe she it หรือคนเดียวนะคะ verb จะต้องเติม s แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ หรือมีมากกว่าสองกริยาไม่ต้องเติม s งงไหมคะ
ไม่งงค่ะ
งงไหมคะ โอเค
ไม่งงค่ะ
อันนี้คือโครงสร้างง่ายๆ ประธานตามด้วย verb ถัดมาถ้าเมื่อไหร่มีพวก helping verb เมื่อไหร่นะคะ มันจะเอา helping verb เนี่ยมาวางคั่นไว้ระหว่างประธานกับ verb แค่นั้นนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคI eat ฉันกิน แต่ถ้าสมมุติว่าครูเปลี่ยนจาก I เป็น she คำว่า eat จะต้องเติม s ไหมคะ
เติม
เติมค่ะ
s ค่ะ
เติมเอง
เก่งมากค่ะ จาก I eat เมื่อเปลี่ยนประธานเปลี่ยนเป็น she ก็จะเป็น she eats นะคะ แปลว่าฉันกิน ทีนี้อันนี้มันมีhelping verb เข้ามาช่วยนะคะ I am eating I am eating ก็จะแปลว่าฉันกำลังกินนะคะ
กิน
โอเค ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ประโยคนี้บอกว่า I have eaten I have eaten ไม่ได้แปลว่าฉันมีกินนะคะ ไม่ได้แปลว่าฉันมีกินนะคะ ในประโยคนี้มันจะแปลว่าฉันกินเสร็จแล้วนะคะ have จะเข้ามาช่วยในประโยคนี้เพื่อให้รู้ว่าเนี่ยประธานเนี่ยทำสิ่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค อ่ะ ทีนี้ขอข้ามตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้สรุปแล้วก็คือว่าเท่าที่พูดมาทั้งหมด สามารถสรุปออกเป็นได้แค่สองส่วนก็คือว่า verb จะมีกริยาแท้กับกริยาช่วย โอเค วันนี้มีแค่นี้ งงไหมคะ
ไม่งง
ไม่งง
เข้าใจค่ะ
ไม่งงค่ะ
งงค่ะ
ไม่งงค่ะ
โอเคค่ะ so อ่ะ these are some verb นะคะ คือคำเหล่านี้คือตัวอย่างคำกริยาที่ครูได้หามาให้เราได้ดูกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ อันนี้มีอยู่10ทั้งหมด 10 คำนะคะ 10 verb นะคะ โอเค one two three
Walk.
Walk เดิน
Walk เดิน
เมิน
Moan ignore นะคะลอยคอ float vote
Force.
ออกเสียง
ออกเสียง
ลำเลียง
ลำเลียง Transport
transport
Force บัง
force
Force บังคับ
บังคับ
ขับ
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 ไ
ไร
ไป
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 โอ
โค
โอ
ฟ
คอตก
โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำกริยาทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้ครูมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนที่จะจบคลาสนะคะ I would like you all find the verb ครูอยากให้นักเรียนนะคะ ลองหาว่าในประโยคพวกนี้เนี่ย ในเรื่องราวตัวนี้เนี่ย มี verb ทั้งหมดอยู่กี่ตัวอ่ะ How many verbs do you see in the paragraph อ่ะนักเรียนลองช่วยกันหาสิคะแล้วลองตอบว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัว โอเค มีใครรู้หรือเปล่า
คุณครูคะถ้า verb ซ้ำล่ะคะตอบได้ไหมคะ
Verb ซ้ำตอบได้ค่ะ
นับไหมคะ
Verb ซ้ำตอบได้
นับรวมเลยใช่ไหมคะ
นับเป็นตัวไปเลยค่ะ นับเป็นตัวไปเลย So some of you know how many.
One,
Okay.
two, three, four.
Eight.
How many?
I saw eight.
Ah, very good. There are eight words นะคะ The answer is eight words นะคะ มีตัวอะไรบ้างคะ มีคำว่า
Is
is มีคำว่า
Get up.
Gets up.
Get up.
ถัดไป
Take.
Take
Takes ถัดไปอีกค่ะ
Cleans.
Cleans. Next one.
Get.
Gets.
Yes.
Grace.
Is.
Next one. Is
Is.
and
Is going.
Is
Going
Is going to.
And is going to แสดงว่านักเรียน Do you all understand about the verb, right?
Yes.
Yes.
Okay, very good. Excellent, excellent, excellent. So before ending class, I have just five question, five question. อ่ะเพื่อที่จะ confirm นะคะว่าเราเข้าใจเนาะอ่ะประโยคนี้ให้มาว่ายังไงคะ She is relaxing after work. ครูต้องการทราบว่า what is the auxiliary verb in the sentence? Who would like to answer this question?
C cat.
Who? วรินดาใช่ไหมคะ
Is.
Yes, teacher.
Okay, the answer is C, cat นะคะ
C cat.
is okay, plus one. Next one, she's using her laptop. So what is the main verb in the sentence? The main verb.
A
D dog.
D dog หรือเปล่า
D.
Which one?
อ๋อ G dog using.
Which one?
D dog.
D dog.
Okay, using, very good, very good. Next one, she is a businesswoman. What is verb in the sentence?
Is.
A N.
Is.
Is.
What is
A N is.
A.
A.
Okay, very good. A นะคะ is. And next one, she talks to her friend loudly. What is the past form of talk? อันไหนเป็นอดีตของคำกริยาว่า talk คะ
B boy.
B boy.
Talk.
Okay, very good. Be boy talk นะคะ ตัวนี้เราเติมแค่อะไรเข้าไป
Ed.
E
E D.
ค่ะ
แค่ ed เข้าไปนะคะ ถัดมาข้อสุดท้ายเอา sorry, sorry, he has an idea. He has an idea. What is the past form of have, of has?
C cat.
Hat.
C cat.
Okay, <laughs> you have already seen the answer, right? อ่ะ
Yeah.
has หรือ have นะคะ ถ้าเป็นช่องสองสามถ้าเป็นช่องสองคือใช้คำว่า have นะคะ ก็จะเป็นผันเป็นยังไง have have had had นะคะ
Hat. Hat.
โอเค
Hat.
สรุปแล้วก็คือว่า verb มีสองตัวสองส่วนใหญ่ๆ ก็คือกริยาช่วยกับกริยาหลักถูกไหมคะ
Yes.
โอเค Do you have any question before ending class?
มีคำถามอะไรไหมคะ ก่อนที่จะจบบทเรียนนี้
ไม่มีค่ะ
No.
No.
โอเคค่ะ I hope to see you next time.
Thank you, teacher.
Recording
Thank you, teacher.
Thank you, teacher.
Thank you, teacher.
โอเคค่ะ You're welcome. See you again next time.
See you again next time.
โอเคค่ะ Stop record หรือยัง
เอาเลยไหม
Stop record แล้วใช่ไหม ได้ไหมอันนี้ได้ไหมถ้าได้ก็เอาเลยนะ
เอาเลยเนาะ
เมื่อวานน่าจะมา
เป็นธรรมชาติมาก
ครับ
อัน
เอา
ใครใครเป็นคน record อ่ะ
ราชันวะ
เดี๋ยว
คุณราชัน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ผม
ใคร
เพราะไม่ได้ record
<laughs>